โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
กำไรกับเงินสด คุณคิดว่าอะไรมันสำคัญมากกว่ากันคะ หรือว่ามันสำคัญเท่าเทียมกัน เราคงเคยเห็นธุรกิจหลายที่ที่มีกำไรดี แต่ว่าไม่มีเงินสดก็มีเยอะใช่ไหมคะ หัวข้อชวนคิดในวันนี้ก็คือ ระหว่างเงินสดกับกำไร เราจะเลือกอะไรดีเนาะทำไมเงินสดถึงสำคัญไม่แพ้กำไรของธุรกิจนะคะ จริงๆจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเงินสด ไม่ว่าจะเป็นกำไร ทั้งสองส่วนนี้สำคัญกับธุรกิจของเรานะคะคำถามชวนคิด กำไรเป็นสิ่งที่คนทำธุรกิจทุกคนต้องการ จริงหรือไม่คะ ยิ่งธุรกิจของเรามีรายได้เยอะกว่าต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจ ธุรกิจของเราก็จะยิ่งมีกำไรมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ อย่างไรก็ตาม การที่ธุรกิจของเรามีกำไรเยอะๆนั้น ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เรามีเงินสดของธุรกิจเยอะตามไปด้วยทุกครั้งนะคะ เหตุที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเวลาที่เราขายสินค้าและให้บริการ ธุรกิจของเราจะมีรายได้ ทั้งในรูปที่เป็นเงินสดและรายได้ที่ยังไม่รับเป็นเงินสดด้วยนะคะ ในกรณีที่เรามีรายได้ แต่ยังไม่ได้รับเป็นเงินสดเข้ามานั้น เกิดขึ้นเพราะว่าเรามีการขายสินค้าและบริการเป็นเงินเชื่อ หรือให้เครดิตแก่ลูกค้านะคะ โดยเครดิตแก่ลูกค้านั้นอาจเกิดจากการที่ลูกค้าเป็นคนที่ร้องขอเองก็ได้ หรือตัวเราเองธุรกิจของเราเองเป็นผู้เสนอเงื่อนไขนี้ให้กับลูกค้าเองก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นเพราะกรณีไหนก็ตาม ลูกค้าในกรณีนี้ก็จะกลายเป็นลูกหนี้ที่มีภาระผูกพันต้องเอาเงินสดมาจ่ายเราในอนาคตนะคะ เราก็จะเรียกว่าลูกหนี้การค้านะคะ เพราะฉะนั้นเงินสดที่เราควรจะได้รับ จึงยังถูกบันทึกเป็นลูกหนี้การค้า เพราะเราจะไม่รับเงินนั่นเองค่ะ แม้ว่าเราจะยังไม่ได้รับเงินสด เนื่องจากเป็นการให้เครดิตแก่ลูกค้า แต่เนื่องจากมีการซื้อขายกันแล้ว แล้วเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นการนับรายได้จึงเกิดขึ้นทันที แม้เราจะไม่รับเงินสดก็ตามนะคะ และธุรกิจของเราก็มีโอกาสจะกำไรหรือเกิดกำไรขึ้น ถ้ารายได้ที่เกิดขึ้นนั้นมันสูงกว่าต้นทุนและค่าใช้จ่าย พูดง่ายๆว่าธุรกิจของเรามีการบันทึกกำไรแล้ว แต่ยังไม่มีเงินสดเข้ามา ถูกต้องไหมคะ ประเด็นนี้ก็คือว่าถ้าธุรกิจของเรายิ่งมีการค้าขายโดยการให้เครดิตแก่ลูกค้ามูลค่ามากขึ้น มากขึ้น ยืดระยะเวลาในการชำระเงินสดให้กับลูกค้ายาวนานขึ้น ยาวนานขึ้น แบบนี้ก็มีโอกาสสูงนะคะ ที่ธุรกิจของเราจะมีกำไรมากขึ้นตามไปด้วย แต่ที่สำคัญก็ต้องแลกมากับการที่เราจะได้รายได้ในรูปของลูกหนี้การค้ามากขึ้นตามไปด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าทำให้เราเห็นว่าบางธุรกิจแม้มีรายได้เยอะ กำไรแยะ แต่มีเงินสดอยู่ในมือเพียงน้อยนิดนั่นเองค่ะ คำถามที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วเงินสดมันสำคัญอย่างไร เอาไปใช้ทำอะไรในธุรกิจ หลักๆเลยที่เราเห็นได้ชัดนะคะ ธุรกิจจะนำเงินสดไปหมุนเวียนในกิจการ หมุนเวียนธุรกิจ ใช้จ่ายค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างพนักงาน ค่าเช่าสถานที่ ค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้า ซื้อวัตถุดิบ และอื่นๆอีกหลายอย่างนะคะ ซึ่งหากเกิดเหตุการณ์กรณีที่เลวร้าย คือลูกค้าที่เราให้เครดิตไปนั้น ไม่สามารถชำระค่าสินค้าได้ตามกำหนด หรือแม้แต่ไม่สามารถชำระค่าสินค้าให้แก่เราได้เลย เรียกว่าเบี้ยวหนี้นั่นเองค่ะ สิ่งที่ตามมาก็คือธุรกิจของเราก็จะเริ่มขาดเงินสด เริ่มขาดสภาพคล่อง แม้ว่าจะมีกำไรสูงมากก็ตามนะคะ จากยอดขายที่สูงตามไปด้วย พอเรื่องเป็นลักษณะแบบนี้เข้า จึงอาจทำให้เกิดเหตุการณ์เงินทุนหมุนเวียนของธุรกิจของเราติดลบนะคะ เพราะเงินสดที่จ่ายออกไปนั้น จ่ายออกไปเร็วกว่าเงินสดที่ได้จากการขายสินค้า ทำให้ธุรกิจของเราอาจจำเป็นต้องไปกู้ยืมจากเจ้าหนี้ หรือไม่ก็ต้องขอเพิ่มทุนจากผู้ถือหุ้นหรือเจ้าของนะคะ เพื่อนำเงินที่หามาได้นั้นมาใช้หมุนเวียนในกิจการก่อนค่ะ ซึ่งการที่ธุรกิจใดๆนั้นมีเงินทุนหมุนเวียนติดลบบ่อยๆ หรือติดลบติดต่อกันเป็นเวลาช้านาน ถือเป็นอีกหนึ่งสัญญาณ ที่กำลังบอกกับเราว่า ฐานะการเงินระยะสั้นของธุรกิจของเรานั้นๆ อาจจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ ดังนั้นการที่บริษัทนั้นมียอดขายและมีกำไรสูง ก็ไม่ได้หมายความว่าบริษัทนั้นจะไม่ประสบปัญหาการขาดสภาพคล่อง หรือไม่มีปัญหาเรื่องเงินทุนหมุนเวียนติดลบเสมอไปใช่ไหมคะ เราอาจเคยได้ยินมาว่ามีบางคนที่ทำธุรกิจจนมีกำไรมาก แต่กลับขาดความเอาใจใส่เรื่องการบริหารเงินสดในการหมุนเวียนใช้ในกิจการของตนเอง จะส่งผลให้ต้องปิดกิจการนั้นไปแล้วหลายรายนะคะ นักลงทุนและเจ้าของธุรกิจยังสามารถดูภาพรวมของการไหลเข้าไหลออกของกระแสเงินสดของธุรกิจในช่วงเวลาหนึ่งๆผ่านงบที่เรียกว่างบกระแสเงินสดนะคะ ซึ่งงบนี้เราเคยพูดไปแล้วใน อี พี สี่สองสาม รู้จักงบกระแสเงินสดที่ผ่านมาแล้วนะคะ เราขอมาพูดถึงและย้ำเตือนกันนิดนึงนะคะว่างบกระแสเงินสดนี้เป็นงบการเงินที่ช่วยประเมินได้ว่าธุรกิจของเรานั้นมีสภาพคล่องดีแค่ไหน ซึ่งในงบกระแสเงินสดก็จะประกอบด้วยองค์ประกอบ สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน Cash Flow from Operating ซี เอฟ โอ เป็นกระแสเงินสดที่เกิดจากกิจกรรมหลักของธุรกิจนะคะ เช่นรายได้และต้นทุนในการทำธุรกิจ ซึ่งเริ่มจากนำเงินไปซื้อวัตถุดิบมาผลิต จากนั้นก็นำสินค้าที่ผลิตเสร็จแล้วไปขาย และรับเงินค่าขายสินค้า โดยทั่วไปแล้วนะคะ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่เป็นบวก ถือเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ เนื่องจากบริษัทขายสินค้าและให้บริการแล้วได้เงินสดเข้ามามากกว่าเงินสดที่เราจ่ายออกไป นั้นการบริหารส่วนของกระแสเงินสดจากการดำเนินงานยิ่งมีค่าบวกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ เรียกว่าถ้ารายได้ของเราเท่ากับเงินสดของที่เราขายได้ ยิ่งถือว่าดีมากเลยนะคะ ส่วนที่สองนะคะ กระแสเงินสดจากกิจกรรมของการลงทุน Cash Flow from Investment ซี เอฟ ไอ เป็นกระแสเงินสดที่แสดงให้เห็นถึงการได้มา หรือการจ่ายออกไปจากการซื้อหรือขายสินทรัพย์ระยะยาวและเงินลงทุนอื่นๆ ส่วนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อที่ดิน ซื้ออาคาร ซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ก็ถือเป็นการลงทุนค่ะ การที่กระแสเงินสดจากการลงทุนติดลบ โดยทั่วไปนักลงทุนก็จะมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ นั่นหมายความว่าธุรกิจนั้นกำลังนำเงินออกไปลงทุนขยายกิจการต่างๆ อาจจะขยายโรงงานแห่งใหม่ อย่างไรก็ตามนะคะ นักลงทุนก็ควรจะติดตามและประเมินอย่างใกล้ชิดนะคะ ว่าเงินสดที่จ่ายไปในการลงทุนนั้น สามารถสร้างผลตอบแทนในอนาคตได้จริง ได้คุ้มค่ากับเงินสดที่เราเสียไปหรือไม่ ส่วนที่สามนะคะ ส่วนสุดท้ายกระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงิน Cash Flow from Financing ซี เอฟ เอฟ ค่ะ เป็นกระแสเงินสดที่แสดงให้เห็นถึงกิจกรรมที่เกี่ยวกับการจัดหาเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมเงิน การเพิ่มทุน รวมถึงการชำระหนี้ การจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นด้วยนะคะ ถ้าตัวเลขเป็นลบ หมายความว่าบริษัทหรือธุรกิจของเรานำเงินสดที่มีไปใช้ในกิจกรรม อาจจะเป็นการจ่ายชำระหนี้เงินกู้ต่างๆ จ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้น ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้ามีค่าเป็นบวก นั่นหมายความว่ากิจการของเรากำลังหาเงินสดเข้าบริษัทมากขึ้น อาจจะเป็นการขอกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน หรืออาจจะเป็นการขอเพิ่มทุนจากผู้ถือหุ้นของบริษัทก็ได้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของกระแสเงินสดนะคะ เป็นงบกระแสเงินสดที่จะเกี่ยวข้องกับสามส่วน ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินงาน การลงทุน การจัดหาเงินค่ะ อีกมุมหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนะคะ ทั้งเงินสดและกำไร ก็จะเป็นสององค์ประกอบที่สำคัญของธุรกิจที่ต้องดูประกอบกันเสมอนะคะ เพราะว่าธุรกิจของเราจะมีกระแสเงินสดเป็นบวกอยู่ แต่กลับขาดทุนติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง ธุรกิจของเราก็อาจจะยงอยู่ ก็คงจะอยู่รอดไปได้แค่ระยะสั้นๆ เท่านั้นนะคะ เพราะสักวันหนึ่งเงินสดในกิจการก็อาจจะลดน้อยลง และบริษัทก็อาจจะหมดหนทางจะหาเงินสดมาหมุนเวียนได้ในที่สุดนะคะ และมองได้อีกมุมหนึ่งนะคะ ถ้าบริษัทของเรามีรายได้ มีกำไรดี แต่มีเงินสดในมือน้อย หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน อย่างเช่น รายได้ที่เป็นลูกหนี้การค้า กลายเป็นหนี้เสีย เพราะมีการเบี้ยวหนี้ ไม่สามารถมาจ่ายเงินสดให้เราตามที่เรากำหนดหรือนัดได้ เรื่องนี้ก็จะส่งผลต่อสภาพคล่อง กระแสเงินสดของเรา และการหมุนเวียนเงินในการดำเนินธุรกิจได้เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็ดูมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ดังนั้นการดำเนินธุรกิจให้สามารถมีกำไรเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง และบริหารเงินทุนหมุนเวียน จัดการกับกระแสเงินสดในกิจการให้มีประสิทธิภาพไปพร้อมๆกัน จึงเป็นสิ่งที่คนทำธุรกิจต้องให้ความสำคัญควบคู่กันไปเสมอนะคะ เราคงรู้คำตอบแล้วนะคะว่า ไม่ว่าจะเป็นกระแสเงินสดหรือกำไรทั้งสองสิ่งนี้มีความสำคัญ และควรจะไปควบคู่กันนะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ